วันเกิดปีนี้นนท์จะมาทำน้ำเงี้ยวให้กับพี่ๆแล้วก็น้องๆกินกัน ก่อนอื่นเลยเราจะต้องไปหาดอกเงี้ยวก่อนหายากมาก นี่ครับเราไปตามหาว่ามันแอบอยู่ที่ไหน และแล้วก็เจอมันแล้วครับ นี่ครับมันแอบตรงนี้นี่เอง จะได้เดือดเลย ตีนไก่ ประเทศ สูตรนี้ก็คือเข้มข้นสุดๆ ล้างกระทะ เข้มข้นมาก โอ้ตีนไก่ กับกระดูกก็คือเปื่อยแล้วนะ น้ำเงี้ยวเสร็จแล้ว ดูนี่เลย เข้มข้นมากสูตรนี้ น่ากินมาก บีบเลย
ขนมเราหรือเปล่า